เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับสคริปต์ map อะไรเนี่ย map Steal a Brainrot นะครับผมเนาะ ซึ่งเราอ่านถูกหรือเปล่าวะ แล้วก็ map นี้นะครับผมพี่เล่นไม่เป็นนะครับผม เราไม่เคยเล่นมาก่อนเลย แต่ว่าเราก็จะมาแจกนะครับในอ่าฟังก์ชันออโต้ฟาร์มครับผม หรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับฟังก์ชันมองต่างๆ ก็ได้นะฮะ เอาไว้มองว่าบ้านไหนล็อกไม่ล็อกนะครับ แล้วก็เอาไว้มองของต่างๆ ในบ้านเพื่อนนะฮะ โอเคครับผมสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเอา key แบบง่ายๆกันเลยนะฮะ เพราะว่าสคริปต์ตัวนี้เนี่ยมี key ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมไปกันเลย โอเคฮะ ตอนนี้นะครับผมเราก็จะมาดูวิธีการเอา key สำหรับสคริปต์เจ้าตัวนี้กันนะฮะ ถ้าใครที่รันขึ้นมานะครับผมมันขึ้นแบบนี้เนี่ย แปลว่าทุกคนจะต้องหา key นะครับผมมาใส่ตรงช่องนี้ ให้ทุกคนเนี่ยกดคำว่า get key นะครับผมก็คือตรงนี้นะฮะ get key ครับผมกดรัวๆไปเลย แล้วมันจะคัดลอกลิงก์อัตโนมัติให้เรานะฮะ หลังจากนั้นครับผมเราก็เข้า Google นะฮะ แล้วก็วางแล้วก็กดเข้าเว็บไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมเราก็ทำตามขั้นตอนที่มันบอกเลยนะฮะ หรือว่าจะทำตามพี่ต่อไปก็ได้ หลังจากนั้นนะครับผมเราก็กดว่าฉันเป็นมนุษย์นะฮะ ซึ่งขั้นตอนนี้นะครับผมมันก็จะแล้วแต่ละคนนะครับผมว่าจะเจอแบบเกมปริศนาอันไหนนะฮะ ก็คือให้เราแบบต่อท่อนะฮะตรงนี้ อ่า ประมาณนี้ครับผมแล้วก็กดตรวจสอบ หลังจากนั้นนะครับผมทุกคนก็จะเข้ามาหน้านี้นะฮะ ถ้าใครที่หา key เป็นแล้วเนี่ยก็สามารถข้ามได้เลย เอ่อเราต้องทำการกดคำว่า start นะครับผมปุ่มสีเขียวๆนะฮะ ให้เรากดปุ่มสีเขียวๆประมาณ สอง ครั้งนะครับผมเนาะ หลังจากนั้นครับผมมันจะ อ่า อันนี้ไม่ใช่ฮะ เรากดอีกครั้งครับผม อ่า ประมาณนี้ถ้าหากมันใช่เนี่ย มันจะต้องหมุนแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็กดตรงนี้ไปนะครับผมเนาะ แล้วก็กดปิดไปครับผม แล้วก็รอเวลาเหลือศูนย์วินะฮะ และถ้าหากมันเหลือศูนย์วิแล้วนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ มันจะกาถูกนะฮะ ให้เรากด unlock content ไปได้เลยครับ และนี่ครับผมมันก็จะกาถูกนะฮะแบบนี้ หลังจากนั้นก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับผม เป็นสัญลักษณ์บวกหรือว่า get a new key กดไปเลยนะครับ และนี่นะครับผมเราก็จะได้ key มา ซึ่ง key มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราเนี่ยทำการ Copy ไปเลยนะครับผมเนาะ คัดลอกไปเลย แล้วเอามาวางในช่องนี้ครับ กดวางไปเลยครับผม หลังจากนั้นก็กดเช็ค key นะครับผม ก็คือปุ่มนี้ เช็ค key นะฮะ อ่า รอสักครู่นะครับผม key ผิดพลาดงั้นเหรอ เอิมทำไมพี่เป็นแบบนี้วะเนี่ย อ่า โอเค มันมันไม่ผิดพลาดฮะ มันเล่นได้ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะ อ่า ปิดไปครับผมอันเก่า